ในประเทศที่ผู้คนจำนวนมากเคยเชื่อว่าการป่วยคือเรื่องของเวรกรรม และการรักษาพยาบาลคือสิ่งสงวนไว้สำหรับคนที่มีเงิน ใครจะคิดว่าแค่บัตรใบเดียวจะเปลี่ยนชีวิตคนไทยกว่า 40 ล้านคน บัตรทองหรือ 30 บาทรักษาทุกโรค คือหนึ่งในนโยบายที่ถูกดูถูกมากที่สุดตอนเริ่มต้น แต่กลับเป็นนโยบายที่ยืนระยะได้นานที่สุดในนามของความเท่าเทียม เบื้องหลังนโยบายนี้มีอะไรซ่อนอยู่ ใครคือต้นคิด ใครคือคนที่พยายามขัดขวาง และเพราะเหตุใดนโยบายที่ดูเป็นไปไม่ได้ จึงกลายเป็นจุดเปลี่ยนทั้งระบบสาธารณสุขของประเทศ ก่อนปีพุทธศักราช 2544 ประเทศไทยไม่มีระบบประกันสุขภาพถ้วนหน้า มีแค่เพียงระบบของข้าราชการและประกันสังคมสำหรับคนทำงานเอกชน คนที่จนพอถึงจะได้รับบัตรสงเคราะห์จากรัฐ แต่คนที่ไม่จนพอก็ต้องจ่ายค่ารักษาเต็มจำนวน ในชนบท การเจ็บป่วยหนึ่งครั้งอาจหมายถึงการต้องขายที่นา ขายวัว ขายควาย เพื่อรักษาชีวิตของคนในครอบครัว แต่หลายครอบครัวไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ จึงเลือกปล่อยให้ตายไปด้วยความจนและความหมดหวัง เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่แทบไม่มีใครพูดถึงในสังคมกระแสหลัก แนวคิดรักษาทุกโรคในราคา 30 บาท เริ่มต้นจากบุคคลที่ไม่ใช่หมอ แต่เข้าใจความทุกข์ของคนไทยดีที่สุดคนหนึ่ง เสนาะ เทียนทอง อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เขาเชื่อว่าความเท่าเทียมในระบบสาธารณสุขต้องไม่ใช่แค่ในเอกสาร แต่ต้องเกิดขึ้นจริงในชีวิตของประชาชน เมื่อเข้าร่วมกับพรรคไทยรักไทย ซึ่งก่อตั้งโดยนักธุรกิจชื่อทักษิณ ชินวัตร แนวคิดนี้จึงถูกผลักดันเป็นนโยบายหาเสียง และกลายเป็นหัวใจของการเลือกตั้งปี 2544 ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพ แต่นี่คือนโยบายที่เสนอความหวังให้คนไทยส่วนใหญ่ เมื่อประกาศนโยบาย 30 บาทรักษาทุกโรค เสียงคัดค้านก็ดังขึ้นจากทุกสารทิศ เจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังระบุว่าไม่มีงบประมาณเพียงพอ แพทย์บางส่วนกังวลว่าโรงพยาบาลจะล่มสลาย นักวิชาการบางกลุ่มพูดชัดว่านโยบายนี้ไร้เดียงสา แม้แต่แพทย์รุ่นใหญ่บางท่านเคยพูดว่า นี่มันคือการหาเสียงราคาถูกที่จะพาประเทศเจ๊ง แต่เสนาะเทียนทองและทีมงานไม่ถอย พวกเขายืนยันว่าถ้าออกแบบระบบดีพอ รัฐบาลสามารถทำได้จริง หนึ่งในหัวใจสำคัญของระบบนี้คือ การจัดงบแบบเหมาจ่ายรายหัว รัฐจะแบ่งงบประมาณให้โรงพยาบาลตามจำนวนประชากรในพื้นที่ แทนที่จะให้งบตามจำนวนครั้งที่รักษา แนวคิดนี้ทำให้โรงพยาบาลมีเงินแน่นอน และสามารถบริหารจัดการเชิงป้องกันได้ นอกจากนี้ยังมีการตั้งสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช. เป็นองค์กรกลางคอยบริหารงบประมาณและตรวจสอบคุณภาพ ระบบนี้ไม่ได้แค่เปลี่ยนโฉมหน้าโรงพยาบาล แต่มันสร้างความเข้าใจใหม่ว่าประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ได้รับการดูแล นโยบาย 30 บาทรักษาทุกโรค ถูกโจมตีเสมอว่าเป็นประชานิยม แต่มุมกลับคือ มันคือการสร้างระบบรัฐสวัสดิการในแบบไทยๆ ที่ทำให้ประชาชนคนธรรมดาไม่ต้องตกนรกเพราะป่วย ตลอดระยะเวลาหลายปี มีรัฐบาลบางชุดพยายามลดบทบาทหรือปรับแก้ระบบนี้ แต่กระแสจากประชาชนทำให้พวกเขาต้องถอยกลับเสมอ เพราะนี่ไม่ใช่แค่นโยบาย แต่มันคือศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ที่ไม่ควรมีเงื่อนไขด้านรายได้มาเป็นตัวกำหนด 30 บาทรักษาทุกโรค ไม่ได้เปลี่ยนแค่ตัวเลขในงบประมาณ แต่มันเปลี่ยนความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศ จากความกลัวกลายเป็นความมั่นใจ จากการรอความตายกลายเป็นความหวัง คำถามคือ เราจะรักษานโยบายนี้ไว้ให้อยู่กับลูกหลานเราได้หรือไม่ หรือจะปล่อยให้มันถูกกัดกร่อนไปทีละนิดโดยที่เราไม่รู้ตัว Hidden Past ความลับในอดีต เล่าเรื่องที่คุณอาจไม่เคยรู้ เพื่อให้เราไม่ลืมว่าประชาชนคือหัวใจของชาติ
และนี่คือ Hidden Past ความลับในอดีต ขอบคุณที่ติดตามเรื่องจริงที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของอดีต อย่าลืมกดติดตามเพื่อค้นหาความจริงครั้งต่อไปด้วยกันค่ะ